ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ ขอนำเสนอสรุปผลการดำเนินงานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด รายละเอียดดังนี้ สรุปผลการเบิกจ่ายเงินงบประมาณประจำเดือนกุมภาพันธ์ คิดเป็นร้อยละ เจ็ดสิบสามจุดเจ็ดเจ็ด งานจัดการเรียนรู้ตลอดชีวิต ห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันหกร้อยสามสิบห้า คน กิจกรรมศูนย์เรียนรู้ต่อเนื่องอย่างยั่งยืน กิจกรรมส่งเสริมการอ่านร่วมกับภาคีเครือข่าย ห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ จัดกิจกรรมส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ เป้าหมาย หนึ่งพันห้าร้อย คน ผลการดำเนินงาน หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า คน กิจกรรมห้องสมุดเคลื่อนที่สำหรับชาวตลาด กิจกรรมส่งเสริมการเรียนรู้ โครงการนักสร้างสรรค์สุขภาวะ เพิ่มพลังใจ วัยรุ่นหมุนโลก งานการเรียนรู้เพื่อคุณวุฒิตามระดับ เป้าหมาย สามร้อยเจ็ดสิบ คน ผลการดำเนินงาน สามร้อยเจ็ดสิบสอง คน โครงการมหกรรมวิชาการสืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง โครงการมหกรรมวิชาการสืบสานหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง นักศึกษา ปวช โครงการยกระดับผลสัมฤทธิ์ทางการเรียน วันที่ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ ดำเนินการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติ ด้านการศึกษานอกระบบโรงเรียน เอ็น เน็ต ครั้งที่ สองทับสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โรงเรียนอุตรดิตถ์และเรือนจำจังหวัดอุตรดิตถ์ เป้าหมาย สามร้อยหนึ่ง คน มีนักศึกษาเข้าสอบจำนวน สองร้อยหกสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ แปดสิบหกจุดเจ็ดหนึ่ง วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ นักศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้น เข้าร่วมการแข่งขันตอบคำถามสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชน ณ สกร.ประจำจังหวัดสุโขทัย ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่หนึ่ง และประกวดคลิปวิดีทัศน์ส่งเสริมการอ่านและการเรียนรู้ ภายใต้หัวข้อ Lifelong Learning เพราะเราเกิดมาเพื่อเรียนรู้ตลอดชีวิต ระดับกลุ่มจังหวัด ห้าขุนศึก ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับสอง งานอื่นๆ วันที่ สาม กุมภาพันธ์ นายธนากร ดอนเหนือ อธิบดีกรมส่งเสริมการเรียนรู้ ตรวจเยี่ยมห้องสมุดประชาชนจังหวัดอุตรดิตถ์ และห้องสมุดประชาชนเฉลิมราชกุมารี อำเภอเมืองอุตรดิตถ์ วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ เข้ารับการประเมินสถานศึกษาสีขาว ปลอดยาเสพติดและอบายมุข ณ ห้องประชุมสกร.ระดับอำเภอเมืองอุตรดิตถ์